พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
กินกิน โอ้โห นี่องค์
ไอ้จ้าโหน่ง
จ่าดีใจกับแกมากนะ ประสบทั้งเรื่อง ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรัก ดีใจด้วยเว้ย
เดี๋ยวรักกับใครอะ
อ้าวก็รักกับ
โอ๊ยจ้าโหน่ง ไม่มีอะไรครับพี่ยอดฉันว่าเดี๋ยวเราคุยเรื่องอื่นกันก่อนดีกว่า จะว่าไปแล้วเนี่ย จ่าเท่งก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับ
ทำไมวะ
ที่ไม่ได้เลื่อนยศนะโอ้โหดูสิเนี่ย อุตส่าห์ไปออกไปรบจนเสียเลือดเสียเนื้อกลับมาทั้งทีนึงฮะ
ไอ้เรื่องแค่เรื่องยศนี่นะไม่เท่าไหร่เลย แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งอะมันเจ็บใจยิ่งกว่า
เรื่องอะไร
จ่าโหน่งอะดิต้องไปอำจ่าเท่งไปว่าเขาเดี๋ยวมันเจ็บใจนะเนี่ย
จริงด้วยพี่ยอด
คุยเหมือนมันอยู่ประมาณ100 เมตรน่ะไอ้ยอดมันก็อยู่กันแค่นี้
ให้มันตื่นเต้นไงจ่าโหน่ง
นี่ยอดจริงๆแล้วอ่ะฉันแค่ล้อเล่นแย่กันเล่นกันนั่นเอง หมั่นไส้มันไอตอนมันมียศเห็นไหมโอ้โหเบ่งเยอะ กล้ามขึ้นเยอะ
เฮ้ย จ้าโหน่ง
หยอกมันหยอกมัน
จ้าโหน่งแต่ว่าเรื่องแบบนี้นี่มันเป็นเรื่องเซนต์เบอร์นาร์ดนะจ๊ะจ้าโหน่ง
ฮะ
Sensitive
เออ
เซนเบอร์นาร์ดมันคือหมา
มึงจะเอากี่ตัวจะได้โทรหายไหม
เอาเหรอ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละจ้า sensitive อะไรนั่นแหละเรื่องแบบนี้เนี่ยเขาไม่ยอกกันหรอกจ้า
เอ้ยไม่อะไรหยอกมันเล่นแค่นั้นเองนะว่าโทไหนๆมาขนาดนี้แล้วก็ให้มันสุดๆไปเลย
เขาไม่เล่นกันวะ
หยอกมันรักมันจะตายไอ้จ่าเท่งอ่ะ
เล่นแดงไปปะจ้า
ชีวิตจะได้มีรสชาติ
ชีวิตของเราใช้ซะ
เฮ้ย
ตายยากจริงเว้ย
ป้า เอาอะไรกึ่มๆมาสักขวดดิ
เหม็นเหล้าขึ้น โอ้โหจ่าเท่งครับจ่าเท่ง จ่าเท่งไปเมาที่ไหนมาเนี่ย
โอ้ใช่แล้วจ่าเท่งพอดีกว่าไหมเมาแล้วเนี่ย
ก็คงจะเป็นเหล้าขงเหล้าขาวแล้วมั้ง
เอ้ย ไม่ได้ใช้เงินของเองเว้ยอย่ายุ่งไอ้องค์ไอ้ยอดอย่ายุ่ง
โอ้ไม่ได้ใช้เงินด้วยนี่จ่าเท่ง คิดจะเอาเงินไปกินเหล้าคิดจะเอาเงินไปเมาเลยนะฉันว่าจ่าเท่งอ่ะเก็บเงินไว้ทำฟันซี่หน้าดีกว่านะไอ้ฟันคู่ของจ่าเนี่ยแล้วก็ไอ้ที่เหลือนะเอาไว้ซื้อน้ำบะบกทานสักแก้วสองแก้วแก้ช้ำในที่ไม่ได้เลื่อนยศ <laughs> มอง
ไอ้เรื่องยศนะมันเรื่องเล็ก จะกินเหล้าจะกินอะไรเนี่ยมันไม่หนักกระบาลใครเฮ้ย
พูดกับใครอ่ะ
อะไร
พูดกับใครเมื่อกี้พูดกับใคร
หมามั้ง
อ้าวเฮ้ย แม่นี่จ่าเท่งฉันว่าเมากลับไปนอนดีกว่าเอางี้แล้วกันถ้าเกิดเมาเนี่ยนะ อย่าลืมกุญแจนะนี่กุญแจค่ายนะแต่ก่อนอยู่กับแกนี่อยู่กับฉันนี่ถ้าเกิดฉันกลับก่อนนะ แกนอนข้างนอกนะจ๊ะ
ไอ้นอนข้างนอกก็ไม่เกี่ยวหรอกเว้ยนอนไหนก็ได้คนเราอะ อยากเหงื่อออกเว้ย
อ้าวก็วิ่งรอบกองพันทัก100 รอบสิไป
ผมไม่กินแล้วป้างั้นไม่เอาไม่เอา
อ้าวไม่กินแล้วจะไปไหน
กลับนอน
<laughs> จ่ามา
โอ๊ย เฮ้ยจ่าโดนโอ๊ย จ่าโดน เอาเดี๋ยวเอาเงินเนี่ยเดี๋ยวโอ๊ยจ่า โอ๊ยเอา อะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ย โอ๊ยจ่า
พูดอะไรก่อนนี่
อะไร
บอกเมา
โอ๊ยจ่า
ยอมไหม
โอ๊ย โอ๊ยอย่าเดี๋ยวมีคนเห็นโอ๊ย โอ๊ยจ่าลง โอ๊ยจ่าเท่งเบา
งามหน้าจริงๆทหารต่อยกันเอง ขอบคุณพลยอสมากที่โทรมารายงานผม
มันคือหน้าที่ของผมครับท่านผบ.
คือ ผมขอโทษครับ
ผมไม่ต้องการฟังคำขอโทษจากคุณทั้งสองคน ผมผิดหวังจริงๆเลย โดยเฉพาะจ่าโหน่ง จะได้เลื่อนขั้นอยู่แล้ว ทำไมทำตัวแย่แบบนี้ ผมต้องขอทำทันบนให้คุณแล้ว
คือว่า
ไม่ต้องพูด เอาตัวทั้งสองคนไปขังห้องเย็น2 ชั่วโมงปฏิบัติ
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นเนี่ย จ่าโหน่งก็ขึ้นไข่หมดสิครับท่านผบ.
ไอโอ่ง คนไม่ใช่น้ำมัน
เอาออกไป
โชคดีครับจ่าเท่ง
โชคดีกับบ้านแล้ว2 ชั่วโมง2 ทีกูตายแล้ว
บายบายครับจ่าโหน่ง
จ่าโหน่งจะไหวไหมเนี่ย
เจอแน่ยอด
ส่วนพลยอชกับพลโอ่ง
ครับ
ในฐานะที่ออกไปกับจ่าเท่งจ่าโหน่งแล้วเกิดเรื่องขึ้นมา
ครับ
ขังห้องมืดคนละ1 ชั่วโมงปฏิบัติ
ขังห้องมืด1 ชั่วโมง
ปฏิบัติ
ครับผม
ครับผม โอ้ สวยเลยอะ
ไม่น่าเลย
วันๆมีแต่เรื่อง เข้ามา
ขออนุญาตครับท่านผบ.คือ ผมมีเรื่องจะคุยกับท่านนะครับ
ผมให้เวลา2 นาที ได้เวลาผมนอนแล้ว
คือ ไม่ทราบว่า หมอพิมพ์ติดต่อมาบ้างไหมครับ
ไม่ ผมว่าคุณน่าจะสนใจตัวเองสนใจเพื่อนสนใจการฝึกมากกว่านะพลทหารดินปืน
ครับผม
ผมติดต่อหมอพิมพ์ไม่ได้ แต่ผมติดต่อเพื่อนผมที่นั่นได้ เขาบอกหมอพิมพ์สบายดี แต่ว่าตอนนี้คนไข้เยอะไปหน่อย ก็เลย ไม่มีเวลาโทรมา ไม่ต้องห่วง เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ขอบคุณครับ
เอาละ ผมขอแสดงความยินดีกับทุกคน ที่ผ่านภารกิจฝึกรบพิเศษขั้นตอนที่1จนประสบความสำเร็จ ขอให้ทุกคน ปรบมือให้กับตัวเอง และขั้นตอนต่อไป จะเป็นพิธีประดับยศให้กับจาโหน่ง ที่ได้เลื่อนขั้นเป็นจ่าสิบเอกพร้อมทั้งแต่งตั้งให้เป็นครูฝึกคนใหม่ประจำค่ายนี้ ขอให้ทุกคนปรบมือให้กับจาโหน่ง
ขออนุญาตครับท่านผบ.แม่เพื่อเป็นเกียรติกับผม ผมอยากให้พลยอดพลโอ่งพลดินปืนบรรเลงเพลงให้ผมเพื่อเป็นเกียรติสักเพลงครับผม
ได้สิเชิญ
มา
5 4 3 2
6 3 2
เราทุกคนชายชาติทหารในค่ายกระสุนเรารู้สึกดีใจมากที่มาในวันนี้ที่จ่าโหน่งนั้นได้เลื่อนขั้นมาเป็นจ่าทุกไหนล่ะอยู่ที่ของฟ้าก็จะไปหาฝันไปสิไปสิไปหาฝันสิจ่าโหน่ง
จานง ครับผม ผมว่าพอเธอ
อย่าไปกลัวฝันอย่าไปกลัวฝันเดินหน้าต่อไป
พอเธอจานง
ท่านจะรีบเข้าพิธีเหรอครับ
ไม่ใช่ผมรำคาญ
มึงบ่นอะไรเนี่ย
เอาละ จานง
ครับผม
มาข้างหน้าผมนี่ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ต่อไปเนี่ยนะขอให้ปฏิบัติภารกิจเนี่ย ให้ลุล่วงด้วยดีๆนะ
ขอบคุณครับ
มาก <laughs> เอาทุกคนปรบมืออีกครั้งหนึ่ง
จากเด็กบ้านนอกธรรมดาคนหนึ่งยังอยู่ในพื้นที่แกรนจริงแกรน
คนยอช
ครับ
ท่านผบ.ลำเอียงครับผม
ผมไม่ได้ลำเอียงผมแค่อยากจะมีครูฝึกเพิ่มก็เท่านั้นเอง
1 2 3 จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง